สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาในวิธีนะครับ การ เปลี่ยน บอร์ดโทรทัศน์นะครับ วันนี้เป็นบอร์ด LG สี่สิบสอง นิ้วนะครับ รุ่น สี่สิบสอง LN ห้าหนึ่งสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดเก่าที่เปลี่ยนแล้วนะครับ จะมีตัว ตัวทรานฟอร์เมอร์ตัวเล็กๆ ตัวนี้นะครับ หลุดเอ้มันไหม้ครับ ก็ไปถามที่ร้านแล้วก็ร้านบอกซ่อมประมาณ สองพัน หรือ สามพัน ประมาณนี้ครับ ก็คือต้องเปลี่ยนบอร์ดเลย ทีนี้ผมก็เลยสั่งบอร์ด มือสองนะครับ มาจาก Shopee นะครับ ราคา เก้าร้อย บาทนะครับ ได้โปรก็เหลือ แปดร้อยสิบ บาทนะครับ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับ ก็เลยลองเปลี่ยนดูแล้วครับ แต่คือ เราก็ต้องแกะออกมาก่อนนะครับ แล้วก็มาดู ดูว่า part มันชื่ออะไรนะครับ ดูรุ่นโทรทัศน์แล้วก็ดู part ให้ตรงกันนะครับถึงจะสั่งนะครับ ก็นี่พอเปลี่ยนแล้วก็ เปิดติดนะครับ สี่สิบสอง นิ้ว ก็เท่ากับว่าเราลงทุน ประมาณ แปดเก้าร้อย นะครับ เป็นยี่ห้อ LG นะครับ อ๋อนี่ก็แต่จริงผมถอดแล้วก็ถอดประกอบแล้วนะครับ แต่ก็คือ การถอดก็ถอดไม่ยากครับ ก็ขันน็อตออกให้หมดนะครับ ถอดสายสายไฟออกนะครับ อันดับแรกเราต้องแกะ ขาตั้งออกก่อนนะครับ แล้วก็ทีวีนอนไว้กับบนที่นอนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แกะน็อตออกให้หมด แล้วก็ยก แล้วก็แกะดึงฝาขึ้นมาเฉยครับ ไม่ต้องงัดอะไรนะครับ เพราะเขาเพราะว่าเขาประกบแล้วก็ ขันน็อตไว้เฉยครับ ไม่ต้องงัด ยกออกมาแล้วก็ เราก็แค่แกะ แกะตัวอะไหล่ตัวนี้ที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ แกะออกมาแล้วก็ใส่แทนเข้าไป ใส่สายไฟอะไรให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ก็ติดแล้วครับ ถอดง่ายครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะสั่งอะไร ใหม่หรืออะไรเก่ามาเปลี่ยนนะครับ มือสองมือหนึ่ง ตัวนี้ถ้ามือหนึ่งก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท สองพันห้าร้อย แล้วแต่ร้านนะครับ แต่นี่มือสองก็ก็เป็นอะไรถอดนะครับ พวกนี้ เป็นอะไรที่ พวกจอเสียเขาก็ถอดเอาแผงไว้นะครับ ในราคา เก้าร้อย ครับ ก็เผื่อนเพื่อนมีโทรทัศน์เสียนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ